ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะรกๆหน่อยเนาะ จะมาทำการเปลี่ยน ลูกยานะครับของ น้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะครับ เป็น ตัว ฝาบนนะครับ ตัวฝาบนเนาะ ตัวนี้เป็นของ แอล จี นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นของ อ่า รุ่นอื่นนะครับ ก็ได้นะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมถอดตัว ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะ สปริงไม่ต้องถอดออกนะครับ อ่า คือตัวเก่าอ่ะมันจะดึงออกยากมากนะครับ มันต้องง้าง มันจะค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะมันแข็งแล้ว มันจะดึงออกยากมากครับ วิธีง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือตัดตัดทิ้งนะครับ ตัดออกเลยนะครับ คัตเตอร์ไม่คมนะ มันก็จะออกง่ายนะครับ ถ้าตัวใหม่เนี่ย มัน เปื้อนเปื้อน ถ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะนิ่มนะครับ มันจะใส่ง่ายอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากอย่างนี้ คือตัวเก่าอ่ะ มันจะถอดยาก มันแข็งอ่ะ บีบนะ กดไม่ลงเลยนะ อ่ะ มันเสื่อมแล้วนะครับ ทีนี้มัน เวลาเราถอดออกมันจะยากมากนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราถอดได้แล้วตัวใหม่มันก็ใส่ง่าย ก็ยัดอย่างเงี้ย ยัดธรรมดานี่แหละครับ ก็ถ้าลูกยางเสียส่วนใหญ่จะเป็นอาการน้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วเลยแหละนะครับ ก็น่าจะมีแค่อาการเดียวนะ คือน้ำรั่วนะครับ เวลาเราซักอยู่อ่ะ มันจะมีน้ำไหลออกทาง ท่อน้ำทิ้งเลยนะครับ ก็จะเป็นอาการน้ำรั่ว ตอนนี้ก็กดๆไปนะครับ ให้มันลงล็อกนะ เครื่องนี้เหมือนเจ้าของเอา กาวอะไรมาทานะ เหนียวมากเลย เปื้อนมือหมดแล้วนะครับคล้ายจาระบีหรือกาวอะไรสักอย่าง กดให้มันมาสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมผ่าตรงนี้ให้ดูนะ นะ มันจะมีร่อง ร่องตรงนี้นะครับ ร่องในสุดเลยนะครับ มันจะเป็นตัวที่เป็นพลาสติกตัวเมื่อกี้นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในร่องตัวนี้แหละ นะครับ ดันให้สุดอยู่อยู่นู่นนะครับ ถ้าเราดันไม่สุดนะ มันจะเป็น กลายเป็นว่าเป็นอาการ น้ำเวลาปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มัน มันจะไหลออกช้านะครับ หรืออาจจะในที่สุดมันอาจจะ ไม่ไหลเลยนะครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ถึงล็อกของมันนะครับ เวลามันดึง ดึงมาเนี่ย มันก็จะดึงได้ ได้ไม่สุดเหมือนกัน ทีนี้ทำให้น้ำมันไหล ไหลออก มีรูอะ รู รูมันเล็ก รูมันไม่ใหญ่ น้ำมันก็ไหลออกช้านะครับ ก็เป็นเทคนิค อ่า นิดๆหน่อยๆนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ นี่นะ ไม่ต้องไปเสียเวลา งัดนะครับ บางทีหักอีกนะครับ มันงัด มันจะงัดยากมากนะครับ ถ้าเป็นตัวที่แบบแข็งๆเลยนะครับ มันจะงัดยากมาก นะครับ ตัดออก แล้วก็ ใส่ตัวใหม่เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ก่อนตัดนะครับ ระวัง ถ้า ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ ไม่เชี่ยวชาญว่ารุ่นนี้ รุ่นนี้มันไซส์ประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้วัด วัดไว้ก่อนนะครับ ค่อยตัด หรือไม่ก็ต้องตัดให้ดีนะครับ ไม่ ไม่เละอย่างนี้นะ คือผ่า ผ่าข้างเดียวนะครับ หรืออาจจะผ่าแค่ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงตัวด้านหน้านะ ผ่าแค่ตรงนี้ ดึงออกมันจะง่าย เพราะว่าตัว ตัวปีกด้านหลังอ่ะ มัน มันจะใหญ่รูมันจะใหญ่นะครับมันก็จะดึงออกได้ผ่าแค่ตัวด้านหน้าก็ได้หรืออาจจะผ่าครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับก็ง้างออกแล้วก็ดึงออกได้นะครับถ้าแบบนั้นคือมันยังวัดได้อยู่แต่ว่าถ้าผ่า มาเล็กแบบนี้มันจะวัดไม่ได้นะครับจะซื้อซื้อลำบากนะครับสำหรับคนที่ ที่ไม่เข้าใจว่าไซส์ของรุ่นนี้รุ่นนี้มัน มันเล็กมันใหญ่แค่ไหนนะครับหรืออาจจะถือไปอย่างนี้ก่อนก็ได้นะไปถ้าไปซื้อเองนะครับ ก็ไปเทียบก่อนเทียบหน้าเทียบหลังนะ ประมาณเนาะ ก็จริงๆให้ร้านค้าเขาเขาน่าจะรู้ไซส์เลยนะครับ ก็เป็น แอล จี เล็กนะครับตัวนี้มันจะชื่อมันก็จะเป็น วาล์ว แอล จี เล็กนะครับมี แอล จี เล็กใหญ่กลางนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้อ่ะ นะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ เผื่อท่านใดมาถอดด้วย มัน มันถอดยังไงจะงัดก็กลัวหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เผื่อเข้ามาหาดู วิธีการนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ